สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ เอฟ ซี ช่องลูกข้าวเหนียวเซลอีสานทุกท่านครับพี่น้อง อี พี นี้นะครับผมเอาใจสายรักเด็กนะครับวันนี้บาวาที่พาพี่พี่น้องเฮามาเอา งัวสาวน้อยไปเลี้ยงครับพี่น้องพามาเบิงงัวสาวแล้วก็มีผูน้อยอนาคตพอพันธุ์ได้เด้อครับพี่น้องนะครับหรือไผหาผูเอาไว้ทาเลี้ยงทาคุ้นก็มีหนึ่งนุ่มน้อยครับด้านสุดพุ่นนะครับรุ่นยานม อี พี นี้ก็มาอยู่ที่คอกใดฟาร์มใดเดี๋ยวมื้อนี้ให้เจ้าของเพิ่นแนะนำตัวจังหน่อยนะครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เอาห่างหายไปหลายอาทิตย์นะครับไม่ได้มายามกัน
ครับครับยากน้ำสงกรานต์ <laughs> สงกรานต์
<laughs> เอาเจอกันแต่ก่อนสงกรานต์นะครับมื้อนี้มีจักโตให้
ครับผม
เอฟ ซี เฮาได้
อ่า
รับชมน้ำกันครับผม
สาวน้อยเจ็ดเดือนนี่มีอยู่สี่โตครับอาจารย์รุ่นเดียวกันเลยมือนี่แล้วก็มีหนุ่มอนาคตพอพันธุ์ครับหนึ่งลูกลูกเคเอฟสามหนึ่งครับอาจารย์
ครับผม ลูกไส้ที่ เอฟ สามสิบเอ็ดนะครับเนาะ
ครับผมครับครับ
นะครับอ่ามื้อนี้ก็มาอยู่ที่ไร่อบอุ่นฟาร์มนะครับสำหรับฟาร์มเองตั้งอยู่ทางไหนก็ครับ
บ้านหัวเรือตำบลหัวเรืออำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคามครับ
ครับผมเบอร์โทรเบอร์ใดก็ครับ
ศูนย์ เก้า ห้า เก้า เก้า ศูนย์ สอง แปด สาม แปดครับ
add ไลน์เบอร์นี้นะครับเนาะ
แอดไลน์เบอร์ดีครับผม เฟซบุ๊กกะไร่อบอุ่นฟาร์มครับ
ครับผมอ่ะเดี๋ยวเบิ้งสาวหน่อยไปก่อนนะครับเนาะซีสาวหน่อย เอฟ หนึ่ง นะครับพี่น้องนะครับผมเดี๋ยวมาเบิ้งตัวแรกก่อนนะครับตัวนี้ลูกสาวพอได้ครับผม
เบอร์เก้าสิบห้าลูกสาวพ่อการเมืองครับอาจารย์
อ่าเบอร์เก้าสิบห้าลูกสาวเจ้าการเมืองนะครับเป็นพ่อพันธุ์ของลุงเช่าฟาร์มครับพี่น้องเจ้าการเมืองนะครับโครงสร้างดีตรงนี้เนาะ
ครับผม
เอาอายุจักเดือนแล้วครับผม
ลำตัวเงา เจ็ดเดือนครับอาจารย์
เจ็ดเดือนนะครับเป็นงัวสาวหน่อยอายุเจ็ดเดือนนะครับพี่น้อง
น้ำล่างลึกๆสวยๆครับ
ลูกสาวเจ้าการเมืองนะครับเอาน้ำล่างก็ดีนะครับเนาะ
ครับผม
อ่าส่วนสูงอยู่ร้อยเท่าไรครับ
ประมาณร้อยยี่สิบ บวกบวกเลยครับยี่สิบกว่า
อ่าประมาณอ่าถ้าตีโดยสายตาเนี่ยผมว่ามีอยู่ราวๆร้อยยี่สิบบวกขึ้นไปเนาะครับเนาะ
นิดๆครับผมครับ
อ่าร้อยยี่สิบบวกขุดเขาให้เรียบร้อยครับพี่น้อง
ตัวนี้เขาหายแล้วครับอาจารย์
นะครับ เอาแผลเขาหายแล้วสวยครับพี่น้องเบิ้งนะครับเป็นวัวหน้าสวยเปิดไว้หลายไปไหนครับผมแม่แรก
สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยครับอาจารย์
สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยครับถือว่าบ่แพงเลยครับพี่น้องในเหรียญงวดตัวเมียสาวน้อยนะครับลูกเจ้าการเมืองนะครับเนื้อหนังดีสีสดครับพี่น้องหางเงาๆเลยนะครับผมน้ำล่างก็สวยชีดดีก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งพอพันธุ์ที่ทรงลูกกระดูกกระเดี่ยวดีครับพี่น้อง
ครับ
นี่ครับ ก็ถือว่าพอพันธุ์ดีๆนะครับความแตกต่างการทรงลูกก็จะเห็นโดยชัดเจนเลยครับพี่น้องเอาตัวต่อไปตัวที่สองตัวนี้ก็เป็นวัวสาวอายุกี่เดือนครับ
เจ็ดเดือนใช่ไหมครับอาจารย์
อ่าคุดเข้าให้เรียบร้อยลูกผสมบามันอายุเจ็ดเดือนลูกสาวของพ่อ
สติงเร่ครับอาจารย์
สติงเลสองศูนย์หนึ่งอายุเจ็ดเดือน
ครับโบทจัดเลยตัวนี้ครับ
นะครับหมายเลขเท่าไหร่ครับ
หมายเลขเก้าสิบสี่ครับ
เก้าสิบสี่ครับพี่น้องที่ผมบอกว่าหมายเลขก็คือเพิ่นส่งจดเป็นงัว F ครับพี่น้อง
ครับผม
นะครับหมายเลขเก้าสิบสี่ เอฟ หนึ่ง นะครับส่งจดเรียบร้อยนี่ครับ
ครับผม หนาๆย่นๆครับ
เบิ้งเทียบกับลูกการเมืองครับพี่น้อง เอาตัวที่สองเปิดไว้ร้ายไปได้ครับผม
สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยคือกันครับอาจารย์
สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยคือกันครับพี่น้อง
ครับผม
เอาสองตัวผ่านไปต่อไปตัวที่สามตัวนี้อายุจักเดือนครับ
อ่าสี่เขาเจ็ดเดือนครับอาจารย์
จะเข้าเจ็ดเดือนนะครับเอาแผลเขาก็เฮ็ดให้เรียบร้อยนะครับเนาะ
ครับผม ครับผม
นะครับอ่ากลุ่มนี้ก็จะได้สาวน้อยหัวโล้นนะครับพี่น้องส่วนสูงก็อยู่ร้อยอ่าร้อยสิบร้อยยี่สิบเนาะ
ครับประมาณครับร้อยยี่สิบ
เราเล่านี่ เจ็ดเดือนครับพี่น้องตัวนี้ลูกสาวของพอ
ช็อกโกแลตครับ
ช็อกโกแลต ยู เอ็น สี่หนึ่งเจ็ด แบรนด์ของเพื่อนเองครับพี่น้อง
ครับเบอร์เก้าสิบสอง
อาร์โอเอฟ เบอร์เก้าสิบสอง
ครับผม
ลูกสาวช็อกโกแลต ยู เอ็น สี่หนึ่งเจ็ด เปิดไว้ที่
หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยครับ
อ่าหนึ่งหมื่นเจ็ดพันกับอีกห้าร้อยบาทครับพี่น้องเอานะครับผมบอกเลยว่าสามตัวผ่านไปราคาเนี่ยผมบอกเลยว่าเป็นตะจับต้องครับง่วช่วงนี้
ราคากำลังมากครับอาจารย์สาวน้อยตัวนี้
เอา เอางบบ่หลายถือเงินแสนนะเพราะว่าเมื่อนี้สิได้งัวสี่ตัวพุ่นละพี่น้องสิได้งัวสี่ถึงห้าตัวก็ว่าได้
เอาไปเพิ่น ครับผม
นะครับเอาต่อไปตัวที่สี่ตัวนี้กับ เอฟ หนึ่ง คือกัน
ครับผมเบอร์แปดสิบสี่ครับอาจารย์ตัวนี้
เปิดสิบแปดสิบสี่เนาะลูกสาวพ่อไดครับ
มาทดอครับ
ลูกสาวเจ้ามาทดอ
ครับผม
อายุ
เจ็ดเดือนเหมือนกันครับ
เจ็ดเดือนตัวนี้น่าจะร้อยยี่สิบห้าขึ้นอยู่ส่วนสูงเนาะ
ครับครับ
ถึงร้อยยี่สิบแปดทุนละพี่น้องนะครับ เอาตัวนี้เบอร์แปดสิบสี่เนาะ
ครับผม
อาร์ โอ เอฟ แปดสิบสี่ลูกสาวมาทาดอ
ครับ
อ่าตัวที่สี่นะพี่น้องเปิดไว้เท่าไหร่ก็ครับ
หมื่นเจ็ดพันห้าร้อยขึ้นครับอาจารย์ครับ
หมื่นเจ็ดพันห้าร้อยอันนั้นหมื่นเจ็ดเนาะ
ครับ
อ่าตัวนี้หมื่น
หมื่นเจ็ดขึ้นครับ
หมื่นเจ็ดคือกันครับพี่น้องตัวนี้
สองเจ็ด
สองเจ็ดนะครับเอาตัวแรก
สองเจ็ดคือกันครับอาจารย์
สองเจ็ดครับพี่น้องเงินแสนเงินบ่หอดแสนครับพี่น้องนะครับเนาะนะครับเอาขันต่อรองกันแล้วผมว่ากันที่เฉียด
ครับผม ครับผม คุยได้ครับอาจารย์
อ่าเฉียดแสนนะครับเนาะ
ครับผมครับ
อ่าเฉียดแสนนี่แหละพี่น้อง
เอาพอพันไปพร้อมเลย
เอานะครับตัวต่อไป
ไปลงไป
พอพันครับพี่น้องหนุ่มหน่อยลูกไส้
เดินไป
เค เอฟ สามหนึ่ง
ครับผม
เบิ้งครับ
ไปลงไปเชื่องเชื่องครับ
สีไทยมาแต่หน่อยเลยครับพี่น้องกระดูกใหญ่เลยตัวนี้
ครับ ครับ
อ่าลูกชายของ เค เอฟ สามหนึ่ง เนาะ
ครับผมครับ
ตอนนี้เขาอายุกี่เดือนนะครับ
แปดถึงเก้าเดือนครับอาจารย์มีใบมีหลอดครบครับอาจารย์
อ่าแปดถึงเก้าเดือนใบหลอดครบหนาคือพอเป๊ะเลยพี่น้องนะครับ
ครับผมตาหวานครับคือพอครับเลยครับพอพอแบบแบบนะครับ
นี่ครับเบื้องตะหนอก ช่วงข้อช่วงอกกว้างนะครับพี่น้องตัวนี้ร้อยสามสิบเลยเนาะส่วนสูง
ครับผม ครับผมครับ
นะครับเฉียดเฉียดร้อยสามสิบ
กระดูกใหญ่มากๆเลยครับตัวนี้อาจารย์
นี่ครับ เป็นง้อผูนะครับนี่ครับ เอาเบิ้งกระดูกกระเดี่ยวคอขาดีนะครับไข่สองใบดำนะครับเนาะ
ครับ ครับผมครับ
อ้าวไข่ดำสองใบเลยนะครับลูกชาย เค เอฟ สามหนึ่ง อายุกี่เดือนนะครับ
แปดถึงเก้าเดือนครับผม
แปดถึงเก้าเดือนนะครับเอาหัวหางขอขาดี
ครับ
นะครับเอาเบียงถ่ายไปทั้งหุ่นจังน้อยนะครับผม หนุ่มรอรอครับพี่น้องหาผู้พ่อพันธุ์ใครอยากได้ลูกไส้ เค เอฟ สามหนึ่ง แบบนี้นะครับเปิดไว้เท่าไหร่ก็ครับ
สองหมื่นเก้าพันครับอาจารย์
สองหมื่นเก้า
ครับผม
นะครับที่เอาไปเลี้ยงเพชรพ่อพันธุ์ก็ได้ลูกผสมครับพี่น้องโครงสร้างใหญ่ๆอยากเอาไปเลี้ยงไปขุนราคานี่ยังต่อกันได้อีกครับเนาะ
ต่อได้ครับต่อรองได้ครับ
เอาไปหาผูนะแม่เพิ่นใหญ่ไปไหนครับ
ร้อยห้าสิบสี่ห้าสิบห้าครับอาจารย์
ร้อยห้าสิบสี่ถึงร้อยห้าสิบห้าใบหลอดครบเด้อพี่น้องเคเอฟ
ใบหลอดครบครับ
สามหนึ่ง สองหมื่นกับอีก
เก้าพันครับ
เก้าพัน บาทต่อรองได้ครับพี่น้องชอบวัวสาววันนี้มีสี่สาวถือเงินแสนมามีท่อนแน่นอนครับพี่น้องมาต่อรองเอาเหมายกชุดนี้ มีราคาพิเศษให้เนาะครับเนาะ
นี่ครับผม
เอาโทรมาเบอร์ใดก็ครับผม
คุยกันได้ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า เก้า ศูนย์ สอง แปด สาม แปดครับ
ครับผมอยากชมตัวจริงมาที่
ไร่อบอุ่นฟาร์มบ้านหัวเรือตำบลหัวเรืออำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคามครับ
ครับผมเอานะครับเดียดห้อนครับพี่น้องทำเวลาจักหน่อยนะครับผู้ฟังว่าท่านกับเบิ้งอีกรอบนึงได้ครับพี่น้องผมคืนรายละเอียดให้สนใจกับทักทายมาได้ครับวันนี้อ่าสวยๆจากไร่อบอุ่นฟาร์มนะครับผมอ่าผ่านไปช่วงสงกรานต์อ่านะครับผมว่าได้มาเยี่ยมมาเยือนนะครับวันนี้พามาเบิ้งแล้วนะครับไผกำลังหาหรือกำลังหาเพิ่ม หรืออยากได้สาวหน่อยไปเลี้ยงช่วงนี้ก็งบประมาณบ่หลายจับต้องได้เด้อครับพี่น้องในราคานี้อ่านะครับเอาไปเลี้ยงไปขุนเอานะครับใหญ่เป็นบอแม่พันธุ์แน่นอนใบหลอดครบทุกโต อ่านะครับซีสาวจดเอฟให้เรียบร้อยได้ไปแล้วก็รอรับใบเลยนะครับเนาะ
ครับผม
เอานะครับสำหรับ อี พี นี้ขอขอบคุณทุกท่านอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์สนใจนะครับจะยกจะเหมาไปแห่งราคาพิเศษเลยนะครับผมเหมือนนี่สาวหน่อยมีทั้งหมดสี่สาวกับอีกหนึ่งหนุ่มอนาคตพ่อพันธุ์ลูกชาย เค เอฟ สามสิบเอ็ด นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านปุ่มกดไลค์กดแชร์ให้เป็นกำลังใจชมแล้วชอบถูกใจเป็นกำลังใจให้ทีมงานลูกข้าวเหนียวเสียอีสานแล้วก็ทีมงานไร่อุ่นฟาร์มนะครับวันนี้ขอบคุณทุกท่านนะครับจากลาไปเท่านี้แล้วครับผมสวัสดีคร
สวัสัดีครับ
บ